ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำเป็น Motion Graphic Story นะครับ ก็คือทำเป็น Motion Graphic เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราวแบบยาวๆหรือเรื่องราวแบบสั้นๆนะครับก็แล้วแต่ การฝึกฝนหรือการทำนะครับ เราอาจจะไม่ถนัดในการใช้โปรแกรม Motion Graphic ต่างๆครับ เช่นโปรแกรม Premiere Pro โปรแกรม After Effects นะครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอทั่วไปนะครับที่ใช้ไว้ทำ Motion Graphic นะครับ ก็เราก็สามารถใช้โปรแกรม Powerpoint เนี่ย สามารถทำเป็นงาน Motion Graphic ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำ Motion Graphic นะครับ แต่นั้นจะเป็นแบบ basic นะครับ แบบ easy นะครับ ไม่ได้ยากมากมายครับ แต่คราวนี้เราจะทำให้มันมีลูกเล่นเพิ่มเติมมากขึ้นครับ ก็คือ Advanced ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้เยอะกว่าคราวที่แล้วเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือ ง่ายๆก่อนนะครับ บน ของ Powerpoint นะครับ เป็นรูปร่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นภูเขาแล้วกันนะ ทำเป็นภูเขา นะครับ ก็ ตัวนี้ให้เป็นสีเขียวนะ สีเขียว แล้วก็ไม่มีลายนะ ไม่มีลายตรงนี้ ต้องใช้การฝึกฝนนะ จินตนาการพอสมควร น่าจะเป็นภูเขาแหละนะ มองจากตรงนี้เอานะ มองจากตรงนี้เอา พื้นข้างหลัง ให้เป็นสีฟ้านะ คือมันก็ฝึกนะ มันก็สามารถฝึกจินตนาการของเราได้นะ แบบนี้ เดี๋ยวลองเล่นจอใหญ่ดู โอเคครับ ก็ได้พอสมควร ต่อมาเราก็ทำตัว แอนิเมชันนะ แอนิเมชัน ส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้ลายนะ ใช้ลาย เดี๋ยวเราต้องดึงจากข้างบนลงข้างล่างนะ ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวค่อยใช้ลาย เอาออกไปก่อน เอาตัวแอนิเมชันออกไปก่อน นะเราก็อยู่ข้างล่าง เอาไปข้างล่าง เดี๋ยวพอก็ไว้ข้างบนปื๊ดขึ้นมา ต่อมานะเราก็ ทำลายนะ ลายขึ้นมา นะสีเขียวนะ เนี่ยกดตรงสีเขียวนี่คือจุดเริ่มต้นนะ แล้วก็สีแดงเนี่ยคือจุด สุดท้ายที่เราจะขึ้นไปนะ ก็เอาขึ้นไปข้างบน โอเค ก็แบบนี้นะ คราวนี้เราก็ ลองดู มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันไม่ค่อยตรงใช่ไหม แล้วก็ปรับหน่อย แต่ต้องปรับสีแดงด้วยแหละ ขึ้นมา เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ มัน แล้วแต่จินตนาการของเรานะ ต่อมาเราก็อาจจะใส่ คำพูดลงไปนะ อาจจะเป็นเทคใส่เทคไป ก็พิมพ์ไปนะครับ คำพูดแล้วแต่เราจะตั้งนะ แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์ให้สวยงาม นี่ก็เปลี่ยนเป็นสี คือมันต้องทำเรื่อยๆนะ บางทีเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องพวกศิลปะนะ อันนี้เราอาจจะไว้ข้างบนก็ได้ นะ มันตัวสื่อไว้ข้างบน แล้วก็ใส่แอนิเมชันเหมือนเดิมนะ เอาแบบไหนดีอ่ะ ให้มันฟาวลงมา โอ้เร็วจัด แล้วก็เป็นลายทูนนี่แหละ ใช่ไหมก็ลองเล่นดู คราวนี้เราอยากได้ภูเขานะ เราอยากได้ต้นไม้ด้วย คราวนี้เราไปที่ Google ดีกว่า search คำว่า T นะ T PNG Vector อันนี้ก็ได้มั้ง เนี่ยอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เราก็เลือกสักต้นหนึ่ง สักต้นหนึ่ง เสร็จแล้วกลับไปที่ Photoshop นะ ไม่ใช่Photoshop ก็ได้นะ ไปตัดพื้นหลังออก หรือว่าจะให้ Powerpoint ตัดให้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัด มาได้ละ อันนี้เราก็วางตำแหน่งต้นไม้ให้ดีๆนะ แล้วก็กด เฟดนะ คราวนี้เราก็ลองเล่นดู โอเค แล้วก็วางต้นไม้เยอะๆนะ นี่ประมาณนี้ คราวนี้เราก็ มาตั้งตัว Animation นะ เลือก Animation Pane เวลาเล่นก็จะเล่น บน ขึ้นมา มันก็จะแบบนี้ ครับนี่ก็ ง่ายๆนะ เสร็จแล้วเราก็ เลือกไฟล์นะ แล้วก็ Export เราเลือกเป็น Create a Video นะ แล้วก็เลือก Create Video แล้วก็รอตัวนี้นะ พักหนึ่ง แล้วแต่ความยาวนะ แล้วแต่ความยาว นะคราวนี้เราก็ลองเล่นดู มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไงครับ ง่ายๆนะ ง่ายๆ ก็คือใช้โปรแกรม Powerpoint นะครับ ไปทำเป็น Motion Graphic นะครับ